ใครกรี๊ด
น่ารักอ่ะ ชำระเงินกันด้วยนะคนโสดกินยังไง
มาเร็วลูกค้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ลูกค้าไปที่นะลูกค้าสิบล้านบาท
ไปที่ตะกร้าฮะ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ทำเหมาะกับกีวีสีเขียวป่ะเอ้ยสีทอง
กีวีสีเขียว เซสปรีซันโกรกีวีกีวีสีทองอร่อยดี healthy ด้วยต้องเซสปรีซันโกรกีวี หนึ่งแมตช์ ท่องมาตั้งอาทิตย์หนึ่งให้พูดหน่อยขอพูดนิดนึง
เดี๋ยวกลับไปให้พี่โรแต่ว่าถ้าใครอยากให้เต้าหู้กินด้วยนะให้มันถึงสองแสนแล้วเดี๋ยวแบ่งเต้าหู้กินด้วย
อีกนิดเดียวเองลูกค้าเร็วกดกันสักคน
ถ้าอะไรอีกอีกอีกกี่บาทคะ ถ้ามีน้ำผึ้งหรือว่าอะไรอ่ะ
กาโนล่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาหารนก
เม็ดกุจิอ่ะเม็ดกุจิอ่ะ
เม็ดกุจิเม็ดแตงโม
no
กุจิมันแมลงป่ะ
เซียเซีย
เจียซีด
เม็ดเซียอ่ะ
เจียซีดอ๋อ
ถ้ามีด้วยก็คือยิ่งอ่ะนอกจากกีวีได้วิตามินซีแล้ว
กุจิคือแมลง เม็ดกุจิ จะ
ถูกไหมน้องจะออกมาน้องจะทำงานหกเดือนแล้วน้องก็หยุดอีกหกเดือนแล้วกลับมาทำงานไม่อยากเป็นกีวีอ่ะ
โอเคกลางปีพอดีเลย อืม ใช่ เป็นผลไม้ที่มีเวเคชั่นอะเลิศอะ
<laughs> จริงเป็นผลไม้ที่ได้พักแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นรอบๆของการทำงาน
เนาะ
อิจฉาจังเลยอ่ะ เขาบอกว่าหั่นเป็นแว่นยากอ่ะหั่นเป็นแว่นทรงมันยากเลยนะ
เออจะใส่ยังไงอะเลนนู่นหรือเลนว้าวคุณพี่นี่สายตายาวด้วยไง
เขาบอกว่าหั่นเป็นแว่นแล้วหั่นเป็นแบบอันเนี้ยเราไปใส่ตู้เย็นได้ไหม
อีกนาทีกว่าได้ที่บอกว่าแช่ตู้เย็นไว้เหอะลูกค้ากลับมาจากทำงานอย่างเงี้ยสามีกลับมาจากทำงานแล้วแบบมีความปอกเอาไว้ให้สลักเป็นรูป
ทำเองสิ
ฮะ
ทำเองหั่นตุ๊กตาได้ไหม
ดูใจอ่ะจังหวะดูใจหั่นตุ๊กตาโอ้ลูกค้า
หั่นทำไมอ่ะหั่นน้องทำไมอ่ะ
นะแค่นี้ก็หายไปครึ่งแล้วจะไปหั่นน้องอีกเหรอ สงสารนะเนี่ย
น้องนางอาอยู่เนี่ยโอ้ถ้าเป็นหนูขายนะ
อ้าเห็นไหม อ่า
ถาดหนึ่งสิบแปดลูกหนูขายสักห้าพัน ค่าเครื่องค่า
ถ้านี่
import อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเนี่ยสิบแปดลูกนี่จะขายประมาณเจ็ดเจ็ดแปดแสนนะ เพราะว่าที่บอกว่าแช่ตู้เย็นไว้เหอะลูกค้ากลับมาจากทำงานอย่างเงี้ยสามีกลับมาจากทำงานแล้วแบบมีความปอกเอาไว้ให้สลักเป็นรูป
ทำเองสิ
ฮะ
ทำเอง ถ้ามีน้ำผึ้งหรือว่าอะไรอ่ะ
กาโนล่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาหารนก
เม็ดกุจิอ่ะเม็ดกุจิอ่ะ
เม็ดกุจิเม็ดแตงโม
no
กุจิมันแมลงป่ะ
เซียเซีย
เจียซีด
เม็ดเซียอ่ะ
เจียซีดอ๋อ
ถ้ามีด้วยก็คือยิ่งอ่ะนอกจากกีวีได้วิตามินซีแล้ว
กุจิคือแมลง เม็ดกุจิ จะ เห็นไหม
ขายภาษาใต้ พูดไม่เป็นเลยค่ะแบบอะไรพูดยังไงครับ แรกมันเคยสับอะไรเนาะ
ฮะ
ไอ้ติก็เกิดมันติดปากเหมือนกันเนาะ
มันคือคอเทจชีสใช่ปะ มันคือโยเกิร์ตปะมันคือคอสเทจไม่ใช่เหรอ
มันคือชีสเหรอ อืม ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
โยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตชีสก็คือชีสเปล่า
อ๋อกรีกกรีกโยเกิร์ตก็คือกรีกโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ป่ะอืม
เป็นไปได้
ใช่ไหมทุกคน หนูไม่เก่งทำอาหารไข่เจียวหนูยังไหม้เลย
ใช่ คือไม่เหมือนกันอ๋อลูกค้าใครที่เข้ามาแล้วนะลูกค้ายังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดยืนยันออเดอร์ยืนยันออเดอร์ด้วยลูกค้า
ช่วยหน่อยทุกคนตอนนี้ยอดหกเอ้ยหกแสนเฉยเลยหนึ่งแสนหก หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทนะคะชำระเงินกันด้วยนะคนโสดกินยังไง
นะ อ่า มาเร็วลูกค้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ลูกค้าไปที่นะลูกค้า
ไปที่ตะกร้าฮะ
สิบล้านบาท ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเดี๋ยวจะให้ดูนะลูกค้าว่าเราจะรังสรรค์อะไรให้ลูกค้าดูบ้างครับเชฟจะพูดนะครับนะลูกค้าตอนนี้กำลังนะลูกค้าที่จะนะรังสรรค์เมนูมาแล้วเชฟ
ทำ โอ้ยกับไข่ อ๋อเชฟ
เชฟครับมอมเห็นไหม
เชฟวันนี้เชฟมารังสรรค์เมนูให้แต่เป็นเมนูที่ง่าย
เริ่มแล้ว อ่า ลูกค้าถ้าเกิดว่า
ทำได้ง่ายๆ
เขาบอกไง
ตอนนี้ยอดแสนห้าทุกคนไปถึงสองแสนได้ไหม
อ่า ไปพุ่งทะยานไปด้วยกันจ้ะ
ให้พูดพร้อมกัน
อ่ะ
เซสฟรีซันโกกีวีกีวีสีทองอร่อยดี healthy ด้วยต้องเซสฟรี
อร่อยดี healthy ด้วยต้องเฟสฟรีอ่า
พูดเหมือนโฆษณาแล้วชีวิตจะมีความสุข
ใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ เก็บไว้ก่อนข้างๆ
นี่คือเนี่ยลูกค้าเคยไปกินบุฟเฟ่ต์ป่ะพออิ่มก็จะเริ่มเล่นละ
หนูไม่เก่งทำอาหารไข่เจียวหนูยังไหม้เลย
ใช่ คือไม่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ค่ะวันนี้ออกเวรนะคะมารับจ็อบเสริมค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ย <laughs> ลูกค้าเร็ว
นอกจากเป็นหมอผ่าแล้วยังเป็นหมอผ่ากีวีได้นะคะอันนี้เป็นทักษะในการแบบไม่ใช่ใครก็จะกรีดกีวีสวยขนาดนี้นะคะดูสิ
ใช่ไหม จริง ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาคือเนื้อเนียนด้วยไม่ยุ่ยไม่เป็นไม่เป็นขุยแล้วก็หอมหวานนะคะ
ใช่ ใช่ไหมการที่คนเราเนอะลูกค้ากิน ใครกรี๊ด
น่ารักอ่ะ
ลูกค้าใครจะเอาลูกค้ารีบกดยืนยันออเดอร์เลยลูกค้าเดี๋ยวนะลูกค้าให้เผาพยายามเคี้ยวแล้วแต่มันยากจริงๆ เดี๋ยวข้างหลังน้ำปอกก็ได้
จริงๆแต่เปลือกทานได้แต่ว่าอย่าเลย
ใช่ไหมลูกค้าบางทีแบบว่า เห็นไหมทานได้ทานได้
ทานได้ค่ะ ทานได้ถ้าไม่ถ้าไม่ครบสามออเดอร์สุดท้ายถ้าไม่ถ้าไม่หมดเนี่ยจะไม่เอาไปฝากพะโล้
อ่า เอออ่า
พะโล้เขากินได้นะเขาชอบกินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอ่ะ
อืม
มีคนบอกว่า น้องชายอย่าลืมเอากีวีไปฝากหลานหลานด้วยนะก็คือเขาแทนใจว่าคุณยายพะโล้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืมอืม อ๋อ
อย่าลืมนะคะถ้าไม่หมดพะโล้ไม่ได้กินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยายๆมาช่วยด้วยนะจ๊ะ
ใช่ลูกค้าลูกค้ารีบกดตะกร้ากันด้วยลูกค้าเข้ามาแล้วนะลูกค้ากดติดตามจริง
อ่า
โซ
อื
อือหื
ม
อ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเล็ม
หนูมีที่ว่างตรงไหนพี่เขียนบ้าง
เออลูกกระตาไหมจะดู
นี่ไงหมดแน่นอนเพื่อพะโล้หลานรัก
ว้าย
คราวหน้าให้พะโล้มานั่งขายเลยนะหนูไม่ขายแล้ว
เอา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 
ล้อเล่นค่ะหนูขายแล้วหนูต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกนะคะ
ใช่ลูกค้า
ทุกคนปิดหู
ไปถู
ทุกคนปิดหู
เฮ้ย ใครกรี๊ด
น่ารักอ่ะอุ้ยยอดแปดหมื่นห้า
อ่า เย้อ่อนขึ้นแล้ วมาแล้ว
มามารัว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 อย่าหยุดอย่าหยุด
ชำระเลยชำระเลย
ชำระด้วยนะคะจะเป็นเอาเรื่องง่ายๆนะเป็นโปรไหนก็ได้เป็นตะกร้าไหนก็ได้
อ่า
happy หมดนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบว่าเอาไปลองทานดูจริงๆอุ้ยจะแสนแล้วแม่พระเจ้า
อ่า ว้าว ใครยังไม่ชำระลูกค้าใครยังไม่ชำระแล้วครับ
Vì tôi mơ được ăn thỏa thích, được ăn thỏa thích, dù béo không âu lo. Vì tôi thấy rất vui và những lúc ăn no, giấc mơ đồ ăn ngập tràn ngập tràn muôn năm.
ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันสักหนึ่งนะลูกค้า
ใช่ มีหลายอ้าเลยเนี่ย อ้า
ไม่อยากนึกถ้าน้องมีเสียงอะ
ไม่อยากอยาก
เราต้องรำคาญกกหูอะ
อุ้ยอย่างนี้ได้นะบีบแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
อ้า
<laughs> น้องเหมือนห่าวแล้วกามล็อกอะแต่น่ารักอันนี้ชอบ
ดีๆไปนะคะอันนี้คือไม่ใช่แค่กีวีธรรมดานะ
ใช่ อืม
กีวีสีทองนะคะทุกคนค่ะกีวีสีทองดียังไง
อืม
หนึ่งเลยวิตามินซีเขาจะสูงมากแล้วก็จะมีเป็น่ตามช่วงของปีนั่นคือพฤษภาคมถึงตุลาคมหลังจากนั้นคือต้องรออีกแบบกว่าจะวนกลับมาเพราะเขาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าผลไม้ฤดูกาลนะคะ
ใช ใช่ไหม ตามฤดูกาลใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันสักหนึ่งนะลูกค้า
ใช่ให้ซื้อกีวีไม่ได้แถมหนูนะว้ายอะไรคะอย่าได้กับระบบนะคะคุณพี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ทุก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 อย่างอยู่ในความ
อยากเคยกินแล้วอยากร้องไห้ปะ
ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้มันรู้สึกว่ามันสิ้นหวังเนาะมันมันรู้สึกว่ามันใจไม่ดีอ่ะ
ในวันที่ท้อต้องการแค่นี้แหละ
สักหนึ่ง
อะไรที่มัน
แควก
แควก
เลิศ verb to quack เปิดโลกมาก
ผ่าและแควกจำไว้สองอย่างผ่าและแควก
อ่ะ
ผ่าและแควกอร่อยดี healthy ด้วยต้องเซสฟรีนะคะ
อ่า
แชร์ไป
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าห้า สี่ สาม สองขึ้นมาเปิดโต๊ะนาทีทองนะลูกค้ากดให้ทันลูกค้าตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วลูกค้าคอมเมนต์นะลูกค้ากดติดตามกดใจกันให้เรียบร้อยนะลูกค้าวันนี้เราอยู่กับเซตฟรีซันโกลกีวีนะลูกค้ากีวีสีทองนะลูกค้า
TikTok แนะนำอยู่ว่าห้ามพูดคำว่าลายเซ็นนะแล้วก็เลยพูดคำว่าเป็นลายลักษณ์อักษรชื่อเฉพาะของบุคคลคนนั้นยาวปะ
อ่า ประทับลายมือชื่อ
ประทับลายลักษณ์อักษรมือชื่อบุคคลคนนั้น
อ่า
อันนี้วิธีการพูดแบบใหม่นะคะอีกสักรอบนึงก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนลูกค้าใครอยากได้นะลูกค้าเตรียมไว้เลย
เขาบอกว่ากีวีไม่ใช่ค่ะกีวีค่ะคุณพี่
เดี๋ยว กีวีกีวีสีทอง
กีวีค่ะคุณพี่เอาใหม่นะคะเอา แต่วันนี้แอบต้องขอโทษทางแบรนด์นิดนึงเพราะว่าเขาเรามาขายกีวีแต่เราแต่งตัวเป็นชะอม
อ่า เขียวไหน
เหมือนชะอมมากขอไข่เจียวด้วยค่ะนะคะ
ที่มาคำว่าเขียวไหน
ต่อให้ซื้อกีวีไม่ได้แถมหนูนะว้ายอะไรคะอย่าได้กับระบบนะคะคุณพี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ทุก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 อย่างอยู่ในความควบคุมยกเว้นลูกโป่งลูกนั้น
คือ อยากมีตัวตนหรอหรือยังไงมานี่มามานี่มาน้อง
หมุนหัวเอาอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้องมานี่
อ่าไป ใช่ไหม
อ่า
น้องเหมือนห่าวแล้วกามล็อกอ่ะแต่น่ารักอันนี้
เขาเรามาขายกีวีแต่เราแต่งตัวเป็นชะอม
อ่ะ เขียวไหน
เหมือนชะอมมากขอไข่เจียวด้วยค่ะนะคะ
ที่มาคำว่าเขียวไหน
กีวีน่าทานซื้อเลยคุณพี่เชื่อหนูคุณพี่จะไม่ผิดหวังจริงๆเขาบอกว่ากีวีขาวมากไม่น่าใช่กีวีขาวนะ
อืม นะ พี่ไฮเหรอ ฮะ
แต่วันนี้แอบต้องขอโทษทางแบรนด์นิดนึงเพราะว่าเขาเรามาขายกีวีแต่เราแต่งตัวเป็นชะอม
อ่ะ เขียวไหน
เหมือนชะอมมากขอไข่เจียวด้วยค่ะนะคะ
ที่มาคำว่าเขียวไหน
ว่าเขาเรามาขายกีวีแต่เราแต่งตัวเป็นชะอม
อ่ะ เขียวไหน
เหมือนชะอมมากขอไข่เจียวด้วยค่ะนะคะ
ที่มาคำว่าเขียวไหน คือเล็มตั้งแต่ก่อนจะโกไลแล้วนะลูกค้ามามาบอย่างนั้น โอ้โหมันฟินมันฟินมันฟิน
귀여워요 귀여워 정말 정말 귀여워 작고 동그란 키위 동글.
ฟรีนะคะทุกคนว้ายแม่ตกใจหมดเลยนะคะไม่
อ่า
รู้จักคำว่าแควกปะคะ
แควกภาษาใต้แควก
รู้จักไหม
จ้วง ขวาน ขวาน
เวลาแควกอะเนี่ยอันเนี้ยคือการแควกนี่แควก
เฮ้ อ่า
อย่างงี้นะคะบางทีแบบขี้เกียจแควกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาไปทำเป็นสมูทตี้
Ngon quá, lâu lắm mới được ăn một chè bưởi là chất lượng vậy luôn á.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
Hello Interfan ต้องเห็นด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าของอะไร
ต้องเห็นด้วยลูกค้าระหว่างนี้นะลูกค้านาทีทองนะลูกค้ากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะลูกค้าจำกัดนะลูกค้ายี่สิบสิบเท่านั้นยี่สิบท่านเท่านั้นโอ้โห ยี่สิบท่านลูกค้าใครนะที่ อยากจะได้นะลูกค้าน้องคนนี้ลูกค้าถ้าเกิดว่าเปิดนาทีทองแล้วให้รีบกด โอ้
คือมันไม่ได้มีแค่เนื้อกีวี
ใช่ไหม
คือเขาฉ่ำไปถึงขั้นแบบมีน้ำแล้วคือน้ำมันหวานอร่อยมากๆทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่ไหม
ซื้อเออไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะอร่อยจริง
กินแล้วอยากกินอีกอ่ะ
ๆอันนี้คือขนาดกินไปแล้วรอบรอบหนึ่งนะครึ่งหนึ่งนะคะ
จ้ะ อันนี้คือเล็มตั้งแต่ก่อนจะโกไลแล้วนะลูกค้ามามาบอย่างนั้น โอ้โหมันฟินมันฟินมันฟิน
อยากเคยกินแล้วอยากร้องไห้ปะ
ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้มันรู้สึกว่ามันสิ้นหวังเนาะมันมันรู้สึกว่ามันใจไม่ดีอ่ะ เริ่มขึ้นแล้วนะลูกค้าจำกัดนะลูกค้ายี่สิบสิบเท่านั้นยี่สิบท่านเท่านั้นโอ้โห ยี่สิบท่านลูกค้าใครนะที่ อยากจะได้นะลูกค้าน้องคนนี้ลูกค้าถ้าเกิดว่าเปิดนาทีทองแล้วให้รีบกด โอ้
คือมันไม่ได้มีแค่เนื้อกีวีถึงขั้นแบบ
ใครที่เข้ามาแล้วลูกค้ายังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดใจนะลูกค้าเข้ามากดกันด้วยวันนี้เราสามสองขึ้นมาเปิดโต๊ะนาทีทองนะลูกค้ากดให้ทันลูกค้าตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วลูกค้าคอมเมนต์นะลูกค้ากดติดตามกดใจกันให้เรียบร้อยนะลูกค้าวันนี้เราอยู่กับเซตฟรีซันโกลกีวีนะลูกค้ากีวีสีทองนะลูกค้าลูกค้ารีบกดตะกร้ากันด้วยลูกค้าเข้ามาแล้วนะลูกค้ากดติดตามแล้วสิสามสิบสองแล้วอ่ะเริ่มแล้วสิเริ่มแล้วสิใช่ไหมพี่แอดมินเราเริ่มแล้วใช่ไหม ไปละลูกค้าใครยังไม่ที่ออเดอร์กด